ทุกคนจ๋า เบิ่งดู ข่อยเอาผักชีหอมมาลงไว้พี่น้องจ๋า เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ข่อยเอาผักชีหอมมาลงไว้เด้อค่ะ อันรู้สึกว่าอ้ายหอยทากพี่น้อง อ้ายหอยทาก อ้ายหอยทากมากินนี่พี่น้องจ๋า กินไปแล้วหนึ่งอันเด้อค่ะทุกคนค่ะ อ้ายลาวก็สิกินหลายเติบอยู่เด้พี่น้อง ต้นอยู่ไสอีก นี่ นี่พี่น้อง นี่ กินนี่อีกพี่น้อง ทุกคน อ้ายหอยทากแล้วค่อยๆ กิน โอ้ย ฝนก็ตกทุกคน <coughs> บาดที่นี่เบิ่งเด้อทุกคน ข่อยสิเฮ็ดอันหนึ่งอันใด ทุกคนเบิ่งสลัด อันนี้ผักไอ้นี่เพิ่งแยกเด้อค่ะ แยกออก แยกออกจากนี่ เห็นหลุมบ่พี่น้อง เห็นหลุมนี่บ่ ข่อยแยกออกจากอันนี้เด้ เบิ่ง ข่อยสิเอาเกลือโรยบาดที่นี่ ข่อยซังหอยทากพี่น้องค่ะ หอยทากมัน พี่น้อง เพิ่นว่าเอามาหลายค่ะทุกคน นี่นะ นี่นะทุกคนนะ คือโพดคือโพแท้พี่น้อง มันคือโพดคือโพแท้ เบิ่งดู ข่อยก็สิเอา มันผักข่อยสิตาย ให้มัน แม่นผักข่อยสิตาย ให้มันอัน ทุกคน แม่นผักข่อยสิตาย ให้แม่นหอยทากสิบ่มา ข่อยสิบ่อันนี้เด้อ ข่อยสิเอาไว้จั่งซี้ เบิ่งดู มันคือโพดคือโพแท้พี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เบิ่งคะน้าเด้อค่ะ แยกออกเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ แยกออกนะคะ เราแยกออกจากที่เราเพาะไว้เนาะ เบิ่งพี่น้อง ข่อยปลูกผักชีหอมบ่แม่นน้อยๆ เด้ทุกคน เหลือส่ำนี้ เบิ่งดู อ้ายลาวมากินอีกแล้ว ข่อยละงึดละงอ ข่อยละนาย ลาวคือจั่งขยันหมั่นเพียรแท้ เอา มันคือติดอันนี้หลายแท้ทุกคน เบิ่งดู ข่อยละงึด เอาเกลือมาหลายเป็นหย่อมๆ ทุกคน กะโพดโพยเด้เนาะ มากินจนเบิดเนาะ มันก็เกินไปเด้ทุกคน มันก็เกินไป อันนี้คะน้าเด้อค่ะ ที่เพาะไว้คือจั่งสิบ่งามนี่แหละค่ะทุกคน เบิ่งพี่น้อง น้ำขัง ผักบุ้ง <laughs> นี่ทุกคน ต้นแตงกวาของเรานะคะ ทุกคนค่ะ แตงกวา เหลือต้นเดียวที่หอยทากลาวจ่งไว้ให้เด้อค่ะพี่น้อง งามอยู่ค่ะ บัดนี้เบิ่งอันผักไส่เพิ่นกำลังเกาะกลุ่มกันขึ้นพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังเกี่ยวกันขึ้น อันนี้คือต้นผักไส่นะคะ ทุกคน ต้นผักไส่ โอ้ ข่อยละนาย ข่อยละนายหอยทาก มากินของข่อยจนเบิดพี่น้องนี่ อันนี้ตายเบิดละ แตงกวาคือกันเด้อค่ะ หมู่เจ้าพี่น้อง อันนั้น พี่น้องเบิ่งโหระพาข่อย เบิ่งบัดทีนี้ข่อยสิเก็บโหระพา ข่อยสิเก็บโหระพาไปกินกับอันทอดปลาส้ม มื้อวานนี้ข่อยว่าฝนตกข่อยคือสิบ่ได้ออกไปไสดอก มื้อนี้ข่อยตั้งใจว่าสิออกไป บ่ได้ออกไปดอกพี่น้อง